สวัสดีค่ะ ฉันชื่อสวานะคะ ช่วงนี้ที่ไทย ฝนตกทุกวันเลย หนาวขึ้นด้วย เลยอยากกิน อะไรร้อนๆ แต่นึกถึงแต่ Tom yum kungㅣ ถ้าทุกคน มีเมนู ที่อยากแนะนำ คอมเมนต์ให้หน่อย มาเริ่ม กันเลยไหมคะ เริ่มจากแนะนำ วัตถุดิบก่อนนะคะ วัตถุดิบหลัก มีกุ้ง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง เห็ดฟางค่ะ และส่วนของเครื่องปรุงจะมีน้ำพริกเผา น้ำปลา น้ำมะนาว พริกขี้หนู และนมข้นจืดค่ะ ต้องเริ่มจากอันไหนอ่ะตอนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เริ่มจากอันนั้นเลยค่ะ
อ๋อแต่ตอนนี้ ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเปิดไฟหรือยังคะออนนี่
โอเค อ่าโอเคค่ะ 아,ตื่นเต้นตื่นเต้นเยอะๆนะคะทำยังไงดีแล้วก็บุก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 ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วรอให้ร้อนก่อนนะ
โอเคร้อนร้อนนะคะนะคะ ร้อนร้อนนะคะนะคะ ติ๊กตุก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  <laughs> 어떻게 빨리 돼! 아! 아, 잠깐, 잠깐. 이거. 어머머! 어? ไม่เป็นไรนะ 실수 아닌 척. 이게 자기 맘대로 불이 커졌다가 켜졌다가 해요.
ทำไมมันชอบติดติดดับดับๆนะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นๆพูดตามพูดตามใช่ค่ะทุกคน โอ้โอ้ร้อนร้อนร้อนอ่ะ
ร้อนแล้วเหรอ
ร้อนร้อนแล้วโอเค let's go
เริ่มจากอันนั้นเลย
อ่าใช่ค่ะโอเค
ใส่ไปให้หมดเลย
อ่าตอนนี้
ใช่
โอเคค่ะ
ใส่ลงไปเลย
ชู เกลียมใช่ค่ะอ่ะตอนนี้ใช่ไหมคะ
โอ้ ใช่ใช่ใช่
โอเค ตักอ่ะ ฉันคิดว่า건 강한 음식 같아.
ใช่ ใช่แล้ว
กลีฮัม
อันนี้
อ่ะอันนี้อันนี้อ่า
อันนี้ ใช่ ใส่นิดเดียวนะนิดเดียว
อ่ะนิดหน่อยนิดหน่อย
ใช่นิดหน่อย
โอเคค่ะ เค็มเยอะๆนะคะใช่ค่ะโอ้โอ้โอ้เช็คแล้วก็ตอนนี้ใช่ไหมคะ
อืมใช่
อืม จ้าดา โอ้ย ร้อนร้อนใช่โอ้
ใช่ใส่เห็ดฟางลงไปเลย
ไม่เป็นไรนะใช่คะสอนนักเรียนใช่คะ
ใช่แล้ววันนี้เป็นนักเรียนแต่คนสอนก็ไม่รู้เรื่อง
โอ้ อ่ะ <laughs> <laughs> แล้วก็ต้นนี้ใช่ไหมคะ
อันนั้นยังไม่ใส่
อ๋อไม่ใช่
ใช่เดี๋ยวจะใส่กุ้งก่อนค่ะ
อ่ะกุ้งหิวไหมคะ
หิวมากเลย
เออใช่แล้ว
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะกลิ่นหอม
อ๋อ
หอมไหมนะ
กินหอมเยอะๆนะคะใช่คะ
อย่าเพิ่งใส่นะ
ยัง
รอให้น้ำเดือดก่อน
อ่าเจ้าโอเค
เดือดหรือยัง
อ๋อตีนี่ต้นนี้ต้นนี้ใช่คะ ไป
อีกแป๊บหนึ่ง
อ่ะอีกแป๊บนึงโอเค่
ใช
อีกเยอะๆนะคะอีกเยอะๆนะคะโอเค let's go ไม่เป็นไรนะ
อืมใส่เลย
เอาใส่เลย no mix no shaky shaky ใช่คะ
ถูกต้องใช่ค่ะห้ามคนนะ
โอเค
เพราะว่าเดี๋ยวน้ำซุปมันจะคาว
อ่า โอเคค่ะ
เอาไว้แทน
อืมอ๋อ mix แค่นะไม่ได้แต่ว่า
ใช่
이렇게 change ไม่เป็นไรนะโอเค
กลับได้ใช่ เปลี่ยนด้านได้
โอ้โอ้대박สีส้มสีส้มอีกเยอะๆนะคะ
แต่ว่าต้องรอก่อนนะเพราะว่า
อ่า
เดี๋ยวมันไม่สุก
อ่าว้าเก่งมาก
รอก่อนแป๊บนึง
โอ้แป๊บนึงแป๊บนึงอีกอีกอีกใช่ค่ะติ๊กตอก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 
ก่อนใส่
อ่า change อ่าไม่มองกันใช่แล้ว
ใช่
อ๋อ
สุกไหม
สุก สุก ยังไงดีกุ้ง กุ้งกุ้ง เอ้ย eye contact ทำยังไงดีอ่ะ ใช่คะดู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 แล้ว
ไหน
ได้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 หมูหมูหมูใช่คะใช่คะ
โอ้
ขอโทษนะคะ ไม่เป็นไรนะอร่อยมาก อืม ไม่เป็นไรนะ กินเยอะ
เดี๋ยวปรุงรสด้วยอันนี้
ๆอ่านี่ใช่คะ
น้ำปลา
น้ำปลา
ใช่น้ำปลาสองช้อน
สองช้อน
ใช่ค่ะ
มีไหมคะ
ช้อนใช่ไหม
อ่ะ
โอ้ช้อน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 
ช้อนใช่ไหม อ่ะตอนนี้สองช้อนนะคะ
ใช่แล้วสองช้อนค่ะ
โอเคค่ะ
ใส่ลงไปเลย
โอ้ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยเป็นตาแซ่บ แล้วก็
แล้วก็อันนี้
อันนี้
ใช่เรียกว่าน้ำพริกเผา
อ่า อ่า อ่ากะเหรี่ยงโอ้อ่า อ่ารู้จักรู้จัก
นั้นใส่แค่หนึ่งช้อนพอ
อ่าหนึ่งช้อนพอโอ้
ใช่ค่ะ
เหล็ก
เล็กเล็ก
มีไหมคะเหล็กมีไหมคะโอเคค่ะอ๋ออ๋อเหล็กโยยน <laughs> แล้วก็ตอนนี้
โอ้
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
โอ้สีแดงสีแดง
ใช่ใช่ใช่
อืมอืมอืม
เก่งมากเก่งมาก
นี่ 서아เก่งมากเพราะว่า서아เกาหลี ทุกวันทำอาหารเกาหลีอาหาร
อืมทำอาหารเกาหลี
อืม ใช่
เก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปก็คนเลย
ก็ อ่ะคน เลย
mix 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 mix
อ่า mix mix โอเคนะคะคนเลย mix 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 สุดยอดเป็นตาแซ่ อ๋อ fantastic
โอเคแล้วก็ชิม
ชิมตอน นี้
taste taste taste
อ่ะ taste อ่ะ
ใช่ จืดไหม
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
อ๋อ
ใส่อีกนิดนึงไหม
อืม
โอเค
ฉันคิดว่าตอนนี้
โอเค ใส่ไปนิดนึงนะ
คือ perfect อืมถูกต้องแล้ว
ใส่พริกลงไปนะคะ อันนี้คือสามารถโขลกก่อนได้
หนึ่งสองสาม โอเคค่ะสับ ใช่ไหม
ใช่แล้วสับ
โอเคค่ะ Tom yum goong เผ็ดอร่อยมากที่สุดนี่
ใช่ ต้องใส่อันนั้นก่อนนะ ก็คือนมข้นจืด นมข้นจืดใส่ได้ตามชอบเลย
โอเคค่ะ ฉันคิดว่า เยอะๆนะคะ อ๋อทิชชู่มีไหมคะ อ๋อที่นี่
อืม
ไม่เป็นไรนะ
ขั้นเลยขั้นเลย
color color อ่า
โอเค
อ่าเข้าใจแล้วอ่า
อยากเพิ่มรสไหนอีกไหม sweet
อ๋อ
spicy
อ๋อซอส sweet spicy Tom yum goong ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดยิ่งเผ็ดก็จะยิ่งอร่อย
อ่าได้ได้
Mix
mix
taste taste
โอ้ เก่งมากอ๋อฉันคิดว่าตอนนี้ อ๋อ
อ๋อ
ตอนนี้ใช่ไหม
อันนี้ยังไม่ใส่เดี๋ยวจะใส่ใบมะกรูดอันนี้ก่อน
อ่า อ่านี่ก็
ใช่ ฉีกเลย
อ่าฉีกเลยอีอีอี อี คิดว่าอร่อยมาก
ระวังร้อนนะ
โอ้ อร่อยมาก ตอนนี้ฉันคิดว่าร้านต้มยำกุ้ง restaurant food
ร้านที่ขายต้มยำกุ้งเหรอ
ได้ ใช่ใช่
เหมือนร้านใช่ไหม
อ๋อเหมือนกันถูกต้องแล้ว
อู้เก่งมาก เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมะนาวอันนี้
อ่าอันนี้อ่า
ใช่
อู้
ใส่ไปก่อนสองช้อน
อ่าสองช้อนอ๋อหนึ่งสอง
โอเค
โอเคค่ะ อ่า
แต่ว่าถ้าไม่เปรี้ยวก็สามารถใส่อีกได้
อ่าอีกเยอะ
ใช่ คนก่อนนะ
ๆโอเคค่ะแล้วก็ตอนนี้
ใช่แล้วสองอย่างเลยผักชีแล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ
อ่า อ่า
อันนี้ตัดลงไปได้เลยนะ
อ่า
ตัดเล็กๆอืมใช่
สัก
โอเคแล้วก็ผักชีด้วย
ผักชีด้วย
ชอบไหม <laughs> หรือจะไม่ใส่
อ่าไม่เป็นไรนะตอนนี้นี่นะ
<laughs> เอานิดเดียว โอเค
แต่
โอ้
เป็น
หอมจังเลยน่ากินมาก
จริงเหรอ
ใช่แล้วทำอาหารเก่งจังเลย
<laughs> กูกูกะค่ะ 그냥 이렇게 예뻐요 สวยมากใช่ค่ะ กด 여보세요 สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วค่ะจะกินให้อะไรนะคะ เอ้ยเป็นตาแซ่บ ทุกคนแซ่บหลายๆจ้ะ อี Tom yumกุ้งแซ่บหลายๆจ้ะ ทุกคนสว่าฉันอยากกินเยอะๆนะคะทุกคน ทุกคน ช่วยกดติดตาม
ช่วยกดติดตาม กดไลค์
กดไลค์กดแชร์
กดแชร์ ให้ SOA ด้วยนะคะ
ให้ซอด้วยนะคะ โอเคบ๊ายบายนะคะ แล้วก็ สงสัยว่า Tom yumกุ้งเรามาตั้งแต่ ตอนไหนคะ
หมายถึงว่าเริ่มมาตั้งแต่ตอนไหนใช่ไหม
อืม
ก็คือต้มยำกุ้งเนี่ยมันเป็นอาหารพื้นบ้านภาคกลางค่ะ มันก็ไม่ได้บอกนะว่าแบบเกิดครั้งแรกตอนไหน แต่ว่าก็คิดว่ามีตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5ค่ะในอดีตเนี่ยเหมือนมันจะมีพวกทำนาเกษตรกรรมหรืออะไรแบบนี้ มันก็จะมีพวกวัตถุดิบต่างๆ อย่างพวกกุ้งแล้วก็สมุนไพรเยอะด้วย ก็เลยมีเมนูนี้เกิดขึ้นค่ะ
มาก
เข้าใจไหม
อ่านิดนึง
<laughs> ออนนี่เข้าใจหนูไหม
แต่ว่าไม่เป็นไรนะฉัน ฉันมีผับพาโก